จังหวัดนะครับ ผมก็จะขออาสาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
พี่น้อง3คนนะครับ เป็นลูกคนที่3ปัจจุบันนี้
สอบจหรือสจเขต2อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับเบอร์3ครับจะรู้จักกันดีในนาม ท่านผู้ใหญ่เฮงนะครับผมก็จะเป็น เมื่อตอนที่ผมไปสมัครนะครับผมไปสมัครสจนะครับ ถ้ากำหนดนะครับผม ก็จะมาแนะนำตัวนะครับ
การรับใช้พี่น้อง มาโดยตลอดในฐานะที่เป็นตัวแทน
ป้ายที่สองก็คือป้ายผู้สมัครนายกอบ
ครับพี่น้องรุ่นเก่าๆจากลานยิดใหม่ พ่อใหญ่เคน นะครับเนาะพ่อกเสียเหลือแต่แม่ นะครับ บ่มีเมีย นะครับบ่ท่านมีเมีย ของผมกับบ่มีเมีย นะครับ
ครับก็ขอบพระคุณท่าน
คนรุ่นใหม่หัวใจพัฒนาด้วยนะครับผม ก็จะอาสามาพัฒนา
ให้คุณพ่อคุณแม่ กับพ่อป้าไก่ชิดกับพี่กับน้องกับคุณพ่อคุณแม่ พ่อลุงแม่ป้าพี่เขต2อุทุมพรพิสัยกับปริโชติจารุราชกุลนองแดงครับ โอเค 1 2 3หลานชาย อดีตสจตีน้อย อเมริกา อาจจะขอโอกาสกับคุณพ่อคุณแม่พ่อลุงเบอร์3เบอร์3ครับขอบคุณครับ
ตัวนี้ชัดกว่าดีกว่าเว้ย แสงดีกว่า
ครับท่าน ผู้สมัครสจศรีสะเกษเขต2อุทุมพรพิสัย 2 3เบอร์3เบอร์3เบอร์3
เบอร์3